ถือไว้ครับ
ข้ามถูกที่มันติด
ได้ เปิด
ต้องถุงมือมาหน่อย นี่เก็บได้เลย
มันเป็นไม้ป่าครับ
ครับ
จึงอนุรักษ์ไว้ในสวนทุเรียน เพื่อไว้นั้น ไว้เก็บไว้ขายไว้ครับ
ราคาเป็นยังไงครับ
กิโลละ 30 ช่วงนี้ครับ ช่วงเริ่มฤดูกาลก็ 50 ครับ
ครับ เมล็ดของลูกกอนี่เอาไปทำยังไงครับ
พาไปคั่วหรืออบก็ได้ครับ
มีรสชาติเป็นยังไงครับ
รสชาติมันๆ นะครับ
เอามาถึงล้างน้ำ ล้างน้ำ เอาเศษไม้เศษดินที่ว่ามันติดๆ อยู่นั่นออก พอออกก็มาใส่ตะแกรงพักน้ำเอาไว้ เนี่ยก็ ก็คือใช้ ไฟประมาณกลางๆไม่ต้องเปิดไฟแรงอะค่ะถ้าเปิดไฟแรงมันจะทำให้แบบสุกไหม้ก่อนที่จะ เนื้อลูกกอข้างในจะสุก เลยต้องเปิดไฟแบบเบาๆแล้วก็คนไปคนมาหรือว่าปิดฝานิดหน่อย คนมา แล้วก็พักไว้สักแป๊บปิดฝา แล้วก็แกะ
อ๋อนั่นแค่ช้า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 
ร้อนร้อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยแกะออกมาแบบนี้
ครับผม
นี่ กันนี่
ปรุงแกะเป็นทางเม็ดนี่
วะ เออเตะหน่วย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 ให้
ช้าช้า
ครบ
กะก็ได้ครับครบก็ได้ไม่ปืนเลยปกไอเลยปกกะแล้ว
ครบเซตถึงพื้นไม่ใช่ลูกกอนะครับฟัน รุดออกมา
ฟันปลอม
ร้อนนะครับตอนนี้ยังร้อนอยู่นะครับนี่ครับ นะครับนี่
กิน
อร่อยอร่อย ยอด
กิน